ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของเราเนี่ยคือมันก็อาจจะมีการแตกแยกย่อยกันออกไปในหลายปัญหา แต่ปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งที่ทางอาจารย์ทำงานอยู่ตอนนี้ แล้วก็ทางกองทุนกำลังกำลังทำงานอยู่ตอนนี้เนี่ยปัญหาสำคัญต้นตอของมันจริง ๆ มันคืออะไรคะอาจารย์
คือเด็กที่มันหลุดออกจากระบบการศึกษาเนี่ยนะ แต่ละปีโดยปกตินะยังไม่มีโควิดเนี่ยจะประมาณปีหนึ่งหกหมื่นเจ็ด
อืม โอ้
ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยเพิ่มขึ้นสี่เท่า
ค่ะ โอ้โห
สองแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดคนนะ
สองแสนกว่าคน
ครับแต่โชคดีนะครับที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขามีนโยบายตามน้องกลับมาเรียน
ค่ะ อ่า อืมค่ะ
นะครับเขาก็ก็ตามน้องกลับมาเรียนได้ต้องสองแสนกว่า
อืม
แต่นโยบายดีอย่างเดียวไม่พอเพราะว่าเวลาที่เขากลับมาเรียนนะกลับมาเรียนเนี่ยถ้าคุณไม่มีนโยบายต่อเนื่องไม่มีการช่วยเหลือสนับสนุนใดๆเรื่องทุนการศึกษาเรื่องการมีงานทำเรื่องอะไรต่างๆเด็กจะหลุดซ้ำ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้
เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี้ยมีเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษานะ
ค่ะ
หลุดแล้วเนี่ย
ค่ะ
เป็นเด็กเยาวชนเนี่ย
ค่ะ
ประมาณ เก้าแสนเศษ แล้วหลุดสะสมเป็นแรงงานนอกระบบที่ไม่มีไม่มี unskill upskill อะไรต่างๆพวกนี้เป็นแรงงานไร้ฝีมือเนี่ยอีกยี่สิบล้านคน
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์
เยอะครับเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยเราจะเติมเด็กเนี่ยจากในระบบเนี่ยไปสู่เด็กนอกระบบปีหนึ่งหกเจ็ดแสนหกเจ็ดหมื่นคนทุกปีทุกปี
อ๋อ
ออกโดยธรรมชาติเลยจากช่วงรอยต่อระหว่าง อนุบาลถึงป หนึ่ง ออกหนึ่งถึงสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
ป หก ขึ้นม หนึ่ง
ค่ะ
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ม สาม ขึ้นม
ค่ะ
สี่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อาจารย์ถามง่ายๆเลยนะว่า เขาหลุดเพราะอะไรคะทำไมเขาไม่ไปเรียนนะคะ
หลุดเขาหลุดเนี่ยนะครับถ้าเรา พบจากงานวิจัยมันมีสองสาเหตุหลักๆเลยนะ
ค่ะ
คือมาจากตัวครอบครัวเขา
อืม
ปัญหาที่สองมาจากระบบการศึกษาของเรา จากระบบครอบครัวเนี่ยเราพบนะครับสาเหตุหลักๆที่สำคัญที่สุดก็คือหนึ่งหนึ่ง
อืม
รายได้เขาไม่ดี
อื
เดือนหนึ่งเนี่ยมีรายได้เดือนหนึ่งประมาณพันกว่าบาท
ม
พันสี่สิบสี่บาท
เดือนละเหรอคะ
เดือนละ
โอ้
นะครับเป็นงั้นตอนช่วงโควิดเนี่ยรายได้ลดลงอีก
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับเป็นงั้น วันหนึ่งมีประมาณสามสิบสี่บาท
โอ้โหแล้วจะกินอะไรล่ะคะ
มัน พวกเนี่ยเวลาที่เราพูดเรื่องปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำเราไม่รู้ข้อเท็จจริงไงว่าข้างล่างสุดปลายสุดของความยากจนคนที่ดิ้นรนต่อสู้ทุกอย่างเนี่ยมีรายได้วันละ
เขาขนาดไหนใช่ไหม
สามสิบสี่บาท นะครับแล้วภาวะของโควิดสามปีทำให้เขาตกงานเฉียบพลันรายได้ลดลง
อืม อืม ค่ะ
ภาระพึ่งพิงเพิ่มขึ้น
อืม
หนี้สินของเขาเนี่ยมีประมาณ
อืม
หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท
ฮะ
จริงครับ
โอ้โห
เพราะงั้นคุณดูเทียบรายได้
ค่ะ
เดือนพันกว่าบาทกับหนี้สินที่เขามีอยู่
เป็นแสน
เป็นแสนแล้วขอโทษนะครับ
ค่ะ
แสนกว่าบาทเนี่ยหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์กู้นอกระบบทั้งนั้น
อืม ทีนี้ฉันฟังเนี่ยฉันก็จะถามอาจารย์กลับไปว่าก็ ในเมื่อเขามีนโยบายเรียนฟรีนี่คะอาจารย์ก็ไม่เห็นจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรรวมถึงถ้าหากว่ายากจนก็ไปกู้กยศสิ
อืมอืมคำถามดีมากเลย
อ่ะ อ๋อ
แหมคือเรียนฟรีทิปครับ
<laughs> ฟรีทิปแต่ว่าไม่ได้ฟรีจริง
ไม่ฟรีจริง
เออ
นะครับเพราะงั้น ค่าใช้จ่าย ตอนเปิดเทอมนะประมาณเนี่ย
ค่ะ
สองพัน กว่าถึง หกพัน กว่าตอนเปิดเทอมนะ เนี่ยประมาณนี้แล้วถ้าค่าใช้จ่ายทั้งทั้งปีประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสอง บาท
ภายใต้นโยบายเรียนฟรีเนี่ยนะคะ
ครับ
อ๋อ
ผมยกตัวอย่าง
ค่ะ
คุณบอกว่าคุณให้เสื้อผ้าฟรีหนึ่งชุด
อ่า
คุณต้องเลือกเอาระหว่างเสื้อผ้าหนึ่งชุดเป็นชุดนักเรียนกับชุดลูกเสือ
อ้าว
ไม่ฟรีจริง
อ๋อ
นะครับเพราะงั้นเขาผมถึงเรียกว่าฟรีประมาณหนึ่งในสามแต่อีกสองในสามเนี่ยผู้ปกครองต้องออกเอง
ค่ะ ฟรีทริป
เพราะงั้นการเปิดเทอมแต่ละครั้งเนี่ยเราจึงเห็นผู้ปกครองเดือดร้อนหนัก
ไปลงรับจำนำนะคะอาจารย์อ่า
ไปโรงรับจำนำค่าเสื้อผ้าแพงขึ้น
ค่ะ
นะครับค่าครองชีพ
อ๋อ
ค่าเดินทางค่าอาหารเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นอีกตั้ง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นมันเป็นสาเหตุสำคัญเนี่ยที่ครอบครัวสนับสนุนการศึกษาไปต่อไม่ได้ แต่เรื่องที่อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับคือครอบครัว เหล่านี้มาจากครอบครัวแหว่งกลาง
แปลว่าอะไรคะ
ครอบครัวที่อยู่กับปู่ย่าตายาย
อ๋อ
ไม่มีพ่อแม่อยู่
ค่ะ
นะครับพ่อแม่ไปทำงานต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพก็ส่งลูกหลานกลับมาเรียนที่
ค่ะค่ะ อยู่กับปู่ย่าตายาย
เอ่อก็นะ
ค่ะ
แหว่งกลางและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือนะครับมันมีการส่งต่อความยากจนจากคนรุ่นหนึ่งไปอีกคนรุ่นหนึ่ง
อืม
ก็คือคุณเรียนจบ ประถมหรือมัธยมเนี่ยคุณก็ออกลูกคุณก็มีสิทธิ์ในการที่จะรับ
ค่ะ อืม
ความยากจนนี้
รับมรดกความยากจนนี้จากพ่อแม่
เขา ทัศนคติของของกลุ่มนี้น่าเป็นห่วงผมไม่ได้ดูถูกเขาเลยนะแต่เราต้องช่วยกันแก้
อืม ค่ะ ค่ะ
คือเขายอมจำนนกับความยากจน
ยังไงคะอาจารย์
คือเขายอมรับเลยว่าเขาเป็นคนยากจนเนี่ย
ก็จนน่ะ
เขาเพราะงั้นเขาจะจะเอาให้ดีขึ้นได้เนี่ยก็คือได้เรื่องระบบการศึกษาแต่มันไปไม่ได้ไง
อืม
เพราะ
มันเรียนไม่ได้ใช่ไหมคะ
มันมันไม่ฟรีจริงไงมันมีค่าใช้จ่ายสูงมากเนี่ยเพราะงั้นสิ่งหนึ่งที่ช่วยกันตัดสินใจในครอบครัวคือลาออก
เออ ค่ะ เลิกเรียนแล้วไปทำงาน
มา ไปทำงานเห็นไหมครับ
อ๋อมันก็จะมีวงจรแบบนี้กลับมาอ่ะคำถามถัดไปกยศก็มีอะค่ะอาจารย์ทำไมไม่กู้อะคะ
เอ่อกยศเนี่ยเป็นกองทุนอีกกองทุนที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเพื่อวัตถุประสงค์ให้กู้ยืมเพื่อเรียนการศึกษาเนี่ย
ค่ะ
แต่การที่ผมลงภาคสนามเนี่ย มุมมองทัศนคติแล้วก็ชุดความคิดของคนยากคนจนล่างสุดเนี่ย
ค่ะ
ไม่นิยมกู้เงินกยศ
อืม เพราะอะไรคะ
เพราะว่าสิ่งที่เขาเกิดขึ้นเขาบอกเขากลัวเรื่องการฟ้องร้อง
อ๋อ
การบี้ <laughs> นะครับไปเอาเอาบ้านเขาเอาที่นาเขา
อ๋อ อ๋อ
หรือแม้กระทั่งภาพที่ไปฟ้องร้องครู
อืม
เห็นไหมครับที่เป็น
ที่เป็นคนค้ำประกัน
คนที่ คนค้ำประกันช่วยลูกเขาเนี่ยมันทำให้เขาเกิดความหวาดกลัวนะครับกลัวจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นเป็นอะไรล่ะ
อ๋อ
เหมือนกับคนทำผิดอย่างเงี้ยผิด
อ๋อ
ผิด ไม่ผ่อนเงินไม่ไม่ส่งเงินอะไรต่างๆเออ
อ่าไม่ยอมใช้ กู้ไม่ไม่ยอมไม่ยอมใช้หนี้กยศ
นะครับ ครับเพราะงั้นเขาเขาไม่นิยมการกู้เงินกยศนะครับภาพลักษณ์อันเนี้ยผมว่ากยศต้องต้องเปลี่ยนมุมมอง
ก็จะโดนคดีความ อ๋อ อืม
แล้วก็ผมฝากด้วยเพราะว่าหลายพรรคการเมือง
อืม ค่ะ
พูดเรื่องกยศนะครับ
ค่ะ
พยายามทำให้ดีเพราะว่าระยะเนี้ยเราจะพบความยากความจนอะไรต่างๆเนี่ยในครอบครัวคนระดับล่าง
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
เยอะมากขึ้น
อืม
เมื่อก่อนเราพบคนยากคนจนประมาณ เก้าแสน เศษนะ
ค่ะ
ที่เราช่วยเงินทุนเดือนปีหนึ่งประมาณ สามพัน ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาอีก สามแสน กว่า
อือหือเป็นล้านอืม
เป็นหนึ่งล้านสามแสน นะครับเพราะงั้นการกู้เงินกยศนอกจากเปลี่ยนภาพลักษณ์นะครับถ้าคุณช่วยเขาได้เรื่องดอกเบี้ยต่ำ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็พยายามประคับประคองชีวิตเขาเนี่ยให้เรียนต่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
อุดมศึกษา
ค่ะ
เรียนต่อจนถึงปวช ปวส
ค่ะ
แล้วถ้าเขามีงานทำนะ
ค่ะ
การตัดวงจรความยากจนจะยุติทันที
อ่า อันนี้เป็นประเด็นแรกเรื่องของครอบครัวที่มีผลทำให้เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา สาเหตุที่สองค่ะ เรื่องระบบการศึกษาของเรา มันมันเป็นต้นเหตุยังไงคะอาจารย์
เราตั้งคำถามเยอะเลย เด็กเนี่ยมันมีความหลากหลายแตกต่าง
ยิ่งเด็กยุคนี้ด้วยนะคะอาจารย์
เอ่อมีความหลากหลายแตกต่างแต่เรามีการศึกษาแบบเดียว
ค่ะ อ่าในในระบบ
หลักสูตรเดียว
อ่า
ลู่เดียวมาตรฐานเดียวเพราะงั้นเราก็จะพบมีเด็กกลุ่มเด็กเก่งจำนวนหนึ่งที่ไปได้
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
แต่ไอเด็กหลังห้องไอเด็กที่มีพฤติกรรมไอเด็กที่มีปัญหาเรื่องต่างๆเขาเรียกเด็กหลังห้องหลุดหมด
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ถูกผลักออกไป
ถูกผลักไม่งั้นมันมีการออกกลางคันสองระบบนะ
อืม อืม
คือออกด้วยความยากจน
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ออกด้วยการถูกผลัก
ออกเพราะว่าเขาทำปัญสร้างปัญหาให้กับโรงเรียนอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะ
เนี่ย push out เขาเรียกว่า push out ออกผลักออกแบบเนียนๆค่อยลาออกไปเถอะไปเรียนกศนไปเรียนที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ แล้วแล้วอย่างเด็กกลุ่มเนี้ยเท่าที่อาจารย์ทำงานเนี่ย พอเขาถูกผลักออกมาปุ๊บเขาไปไหนคะ
สามทาง
ค่ะ
ที่ไปนะ
ค่ะ
หนึ่งหางานทำ
อ่า
ถ้าอายุครบสิบห้าปีเรียนกศน
ค่ะ
อันที่สามก็ไปสถานพินิจ
เพราะเขาทำผิดอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ไม่เกินสามเดือนไอเด็กมสองครึ่งกับมหนึ่งครึ่งเนี่ยไม่เกินสามเดือนครับเข้าสู่วงจรสีเทา
ค่ะ อื
เรื่องยาเสพติด
ม อืม
เพราะงั้นในห้าปีมีเด็กที่ทำคดีผิดเนี่ยหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เป็นคดียาเสพติด
อืม คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าเด็กกลุ่มนี้ที่ถูกผลักออกมาจากระบบการศึกษาแล้วไม่ได้รับการประคับประคอง จะมีโอกาสที่เขาจะไปอยู่ในวงจรแบบนี้แล้วสร้างปัญหาแน่นอนแน่นอน
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าการศึกษาพอออกจากระบบโรงเรียนแล้ว
ค่ะ
ไม่มีอะไรรองรับเขา
อืม
กศนมันก็แบบต้องรอสิบห้าปีแต่เด็กบางคนก็ไม่เข้าถึงแต่ส่วนใหญ่ทำงาน
อืม ค่ะ
แล้วก็เข้าสู่เรื่องวงจรสีเทา
เพราะฉะนั้นค่ะ
เพราะฉะนั้นอนาคตของเด็กนอกระบบ
ค่ะ
มืดมนมากครับ
อ่า
ยืนยัน